ขอต้อนรับเข้าสู่ Shooting Star Concert
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนานินะครับ
เย้
สวัสดีครับ ผม dew-jsu นะครับ
สวัสดีครับ ผม winmetawin ครับ
สวัสดีครับไบร์ท วชิรวิชญ์ครับ พร้อมไปสนุกกันต่อหรือยังครับ อยากดูกันหรือยังครับ งั้นไปลุ้นกันเลยว่าใครจะโชว์คนแรกครับ ไปสนุกกันต่อเลย
ไว้ คนที่เปราะบางกับใจที่อ้างว้าง อย่างที่เก็บไว้ ฉันคือใคร ฉันคือใคร ใต้ความสวยงามที่ใครว่าฝัน กลัวสักวัน ที่ฉันจะเผลอทำเธอเสียใจ ฉันไม่ต้องข้างกันเท่านั้นที่สำคัญแค่ได้มอง ไป อบอุ่นกว่าทุกสายตาตรงนี้ จะได้มีเธอ เธอทำให้โลกของฉันการได้ใกล้ชิดกับใครสักคน จะทำให้
การมีตัวตน
สวัสดีค่ะ มิลาเองค่ะ
สวัสดีค่ะแจนค่ะ สวัสดีค่ะ พรีมค่ะ
อย่าแพ้เขานะ อย่าแพ้เขานะ อย่าแพ้เขา
สวัสดีค่ะ ตูนะคะ
อันนี้ทำไมตอนนี้ไม่เท่บ้างอ่ะตอน ตอนสู้แจนอะ
เออทำไมอ่ะ
กำลังอิ่มอกอิ่มใจกับการที่ได้กลับมาเป็นอีโพ
ที่ฟ้ามีดาวล่วงหล่น ในคืนที่ฝนดาวตกทั่วฟ้า